สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้วันที่ห้าธันวาชวนคุณลูกค้ามาเที่ยวนครนายกค่ะคุณลูกค้า ช่วงวันหยุดแบบนี้ที่เที่ยวใกล้กรุงเทพแล้วก็มีสถานที่งดงามเป็นธรรมชาติหลายแห่งก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกเดินทางสะดวกค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้ามาเที่ยววันหยุดวันพ่อนะคะ มาเที่ยวนครนายกแล้วก็วกมาดูที่ดินนะคะ ที่ดินแปลงงามผ่อนได้วังกระโจมเฟสสองค่ะคุณลูกค้า เอ่อตรงที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ด้านหน้านี้ตอนนี้เรากำลังลงต้นทานตะวันค่ะคุณลูกค้าค่ะเอ่อเดี๋ยวอีกไม่นานค่ะก็คือธันวาเนี่ยประมาณช่วงอาจจะเป็นปลายเดือนธันวาหรือว่าต้นมกราตรงนี้จะเป็นทุ่งทานตะวันค่ะคุณลูกค้าค่ะเป็นทุ่งทานตะวันที่แบบว่าเอ่อเรียกว่าเป็นสีสันของวังกระโจมอีกอ่าพิกัดหนึ่งค่ะคุณลูกค้าตอนนี้กำลังขึ้นต้นอ่อนค่ะคุณลูกค้าค่ะที่ดินวังกระโจมของเราเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะมีคุณลูกค้าหลายท่าน ซื้อเก็บไว้เก็งกำไรบ้างนะคะอย่างโซนนี้คุณลูกค้าซื้อไปหมดค่ะทั้งสี่แปลงนะคะ คุณลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นลูกค้าที่มาจากกรุงเทพค่อนข้างหลายแปลงหลายท่านค่ะฝั่งโน้นจะเป็นเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งก็เข้ามาปลูกต้นไม้มาลงบ้านนอกดาวมาทำกระท่อมน่ารักน่ารักกันหลายแปลงตรงจุดที่จอมกำลังยืนรายงานอยู่นี้เป็นเฟสสองค่ะคุณลูกค้าค่ะเฟสสองนี้จริงๆก็มีคุณลูกค้าจับจองไปหลายแปลงแล้วค่ะแล้วก็ตรงด้านหน้าตอนนี้ก็คือเป็นติดถนนดำเขาเรียกว่าตรงนี้เป็นถนนทางสาธารณะคุณลูกค้าจะเห็นว่าเอ่อตรงนี้ค่ะ เสาไฟฟ้าเนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ยคือน้ำไฟดึงใกล้ๆนะคะตรงโน้นคุณลูกค้าจะมองเห็นวิวเขาใหญ่ค่ะนะคะนครนายกอากาศดีใกล้ธรรมชาตินะคะคุณลูกค้ามาซื้อที่ไว้ที่นครนายกซื้อไว้เป็นบ้านสวนนะคะซื้อไว้ปลูกต้นไม้นะคะซื้อไว้เก็งกำไรซื้อไว้ทำประโยชน์ได้หลายอย่างที่ดินซื้อไว้มีแต่เพิ่มมูลค่าของเราตรงนี้สบายๆผ่อนได้ สามถึงห้า ปีแปลงงามๆคุณลูกค้าค่ะวันนี้ เชิญชวนคุณลูกค้าเข้ามาเที่ยวนครนายกและวกเข้ามาดูที่มาดูที่ดินแปลงงามวันนี้ข่าวดีนะคะข่าวดีมากคือว่าคุณลูกค้าจองที่ดินกับเราวันนี้วันที่ห้ามหามงคลนี้นะคะฟรีดอกเบี้ยหกเดือนค่ะคุณลูกค้าค่ะจองวันนี้ฟรีดอกเบี้ยหกเดือนที่ดินแปลงงามผ่อนได้ สามถึงห้า ปีนครนายกวังกระโจมคุณลูกค้าแวะเวียนเข้ามาค่ะทักมานะคะณจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า เที่ยวนครนายกวกมาดูที่ติดต่อมาหาน้าจอมนะคะที่ดินผ่อนได้ สามถึงห้า ปีขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ